เรามาลุ้นการแข่งขัน MotoGP ของก้อง สมเกียรติจันทากับสนามที่ 4 ประเทศกาตาร์กันต่อเลยครับ
Peninsula, right the Lusail International Circuit near the capital city of Doha.
นี่ครับสนามกาตาร์ในตอนกลางคืน นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็
Just a few more moments and the images will take us to the starting straight for the MotoGP
ฟ้าฝนนะ ครับ ไม่มีครับ บรรยากาศดีครับลมหนาวๆโชยมาครับผม
class race. Making their crucial final checks before the start.
และนี่ก็คือ ลำดับการออกสตาร์ทครับผม
Go out, Pecco Bagnaia is starting on the front row, thanks to the pole position taken yesterday.
เตรียมตัวที่จะออกสตาร์ทครับผู้ถือธงแดง กำลังเดินออกครับ เพื่อน
All hell will break loose in a few moments.
ๆมาดูกันครับว่าสนาม ที่ 4 นี้เราจะสามารถ โกยแต้มได้หรือเปล่าครับกับก้อง สมเกียรติจันทาครับไฟแดงติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปครับไฟแดงดับออกตัวไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางตรงยาวครับ รถเรานี่รู้สึกว่าเหมือนจะอืดกว่าคนอื่นเลยนะครับ ผ่านโค้งที่1ไปมีคนล้มหรือเปล่าโอ้ใครล้มครับน่ะใคร ล้ม
Flag is being waved after that serious crash on the track.
โอ้โห
The officials have no choice but to stop the race.
ธงแดงครับ ธงแดง มีธงแดงครับ ไปครับไปลุยกันต่อ
Everything's ready to restart after the incident. The riders are okay and the track is safe again.
เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้มีคนล้มไป นี่บัญญาย่ามีหันไปมองหลังนะครับ ออกอันดับที่1ของเราก็เหมือนเดิมครับออกอันดับ แถวหลังเหมือนเดิมครับ ไปครับออกตัวไปครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ โค้งที่1ครับ จะมีคนล้มเปล่าอ้าวรอบนี้ครับ เหตุการณ์ปกติครับ ไม่มีการชนกันล้มครับ แต่เรานี่สิ ไปครับไหลแซงจากด้านนอกโอ้ยังไม่ได้ครับ แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปไหลออกด้านนอกมา ไหลออกด้านนอกมา ออกด้านนอกเข้าในไม่ได้ก็เอาด้านนอกนี่แหละ ไปครับ โอ้สะบัดสะบัดมีเสียจังหวะครับ ดึงรถกลับมาได้ดึงรถกลับมาได้ นะครับผ่านไป กี่โค้งแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่17อันนี้โค้งที่7ครับแทรกเข้าไปครับเฟอร์มินเอลเดเก แล้วก็ด้านหน้าเป็นไอโอกุระครับเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของเราครับเมื่อตอนขี่โมโตทูด้วยกันครับ จะแซงไอโอกุระขึ้นไปได้หรือเปล่าไอโอกุระอยู่อันดับที่15โอ้โหได้ไปชนตูดครับขี่ลายเดียวกันครับ ไหลไปครับก้อง สมเกียรติจันทรา โอ้ยยังไม่ได้ครับนี่แหละครับเอาโค้งนี้แหละครับ เอาโค้งนี้แหละครับ แทรกเข้าไปได้2คันเลยครับ ไปครับ ดิจิครับ อยู่นาที13มาโกเบนสกี้อยู่นาที12ครับ แล้วกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนครบรอบที่1ครับ ทางตรงครับดูดขึ้นหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอ้ยเมื่อกี้ เขาเบรกเร็วนะครับดิจิเบรกเร็วไปหน่อยนึง แซงขึ้นไปครับแซงมาโกเบนสกี้จากรายใน เอามาโกเบนสกี้ไม่ยอม แซงขึ้นไม่ได้แล้วครับ อันดับ11เป็นมิเกลโอลิเวล่า อันดับที่10เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับ นี่แหละครับขอตรงนี้แหละขอตรงนี้แทรกเข้าไปแล้วก็ไหลออกนอก ไม่พอครับ แล้วก็ชิดในได้ครับ แซงขึ้นมาได้อีก1คันครับแจ็คมิลเลอร์ และด้านหน้าเป็นอเล็กซ์มาเกส เอาหูยเราเกาะกลุ่มผู้นำมาได้แล้วนะเนี่ยกลุ่มผู้นำอยู่แบบ ไม่ไกลมากนะครับ ผู้นำอันดับที่1อยู่ตอนนี้ก็คือแบดบินเดอร์นะครับ ส่วนอันดับที่2ก็เป็นฟรานซิสโกบัญญายาครับ <coughs> แล้วก็อันดับที่3เป็นมาร์คมาร์เกสครับ และส่วนแต้มสะสมนะครับ3สนามที่ผ่านมานะครับตอนนี้ มาร์คมาร์เกสครับยังคงเป็นอันดับที่1อยู่ครับส่วนก้อง สมเกียรติจันทราของเราครับอยู่อันดับที่3ครับ ตามอันดับที่2อยู่ประมาณ10แต้มได้ครับตามบัญญาย่าอยู่ประมาณ10แต้ม บัญญาย่าอยู่อันดับที่2แล้วเราก็แซงขึ้นมาได้ครับอีก1คันครับ โมเมเดลี่แล้วก็แซงกัวตาลาโลขึ้นมาได้โอ้โหแซงแบบรวดเดียวเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้โพเดียมหรือเปล่าครับสำหรับในวันนี้ก้อง สมเกียรติจันทราครับ โอ้ย ถ้าอยากจะได้แต้มนะครับ ขยับอันดับห่างขึ้นมานะครับ เราต้องไปอยู่ข้างหน้าบัญญาย่ากับมาเกตให้ได้ ไม่งั้นก็เขาก็จะขยับหนีออกไปอีกนะครับ ได้ไหมครับ อุ้ยกระแทกลอยเลยครับเมื่อสักครู่นี้แล้วก็แซงอีก1คันครับเปโดคอสตา นี่แหละได้แล้วครับจังหวะนี้ไหลเข้ามา ฮอเก้มาตินครับอันดับที่4อุ้ยไหลมาพอดีกำลังผิวกำลังผิวได้ไม่ได้ แซงมาตินโอ้ยังไม่ได้ครับขอต่อทางนี้ เนี่ยแหละได้แล้วครับ แปะลายใน แปะลายในครับ เฮ้ย งานงอกครับทีนี้ โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โหหล่นมาอันดับ16ขอมีแต้มกันแล้วกันขอมีแต้ม เหลืออีกกี่โค้งครับเนี่ย เราได้แต้มแล้ว1แต้มเนี่ยถ้าจบอันดับที่15ครับ โอ้โห และจังหวะนี้ ก็จะทำให้คะแนนของผู้นำครับขยับห่างขึ้นไปอีกแล้วเผลอเราอาจจะล่วงไป อีก ก็ได้ครับคะแนนสะสมของเราครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่14แล้วครับ แล้วกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับ น่าจะจบอันดับที่14ครับ รถมีปัญหาด้วยนะครับผมว่าตอนนี้ ได้ไม่ได้อ้าว จากที่จะมีแต้ม โค้งสุดท้าย พระเจ้า
In a few minutes, the top three riders will arrive at the podium for their well-deserved podium ceremony.
กำลังทำได้ สวยเลยอ่ะเพื่อนๆ
In the meantime, let's take a look at the MotoGP race final ranking.
มันจะยากที่1ครับ แบบพินเดอร์ที่2มาร์เกตที่3มาตินอันดับที่3เอ้ย มาตินอันดับที่4ครับ เอาละครับเรามาดูคะแนนสะสมกันเลยดีกว่าครับตอนนี้มาร์คมาเกตครับก็ นำเป็นอันดับที่1นะครับบัญญาย่านะครับตามมาเพียง1แต้มนะครับ มาตินที่3เปโรคอตต้าที่4ส่วนก้องสมเกียรติจันทานะครับโอ้โหตามอยู่31แต้มนะครับตามมาร์คมาเกตอยู่31แต้มครับอยู่อันดับที่5นะครับส่วน มาวิริกบินยาเลสนะครับก็แต้มเท่าเราครับอยู่อันดับที่6นั่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสนามหน้าก็แล้วกันนะครับกับสนามที่5ประเทศอะไรเอ่ยมาดูกันครับ สนามที่5ประเทศสเปนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย